เข้ามาดูในอุโบสถนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ จังหวัดพิจิตร นะครับ ด้านใน นี่ด้านนอกนะครับ รอบๆของ พระอุโบสถก็จะมีติดโคมประดับนะครับ โคมประดับ โคมละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ก็มีหลายสีนะครับ สวยงามครับ
ปิดให้ด้วยนะ ถ้าปิดโบสถ์ระดับให้ด้วย ตู้มีนะ ตู้ยังอยู่นะ
ด้านหน้าก็จะเป็นต้นโพธิ์ทองนะครับ ให้ร่วมทำบุญ
พี่ค่ะเนี่ยบุญหล่อพระเพื่อใครจะโอนเข้าบัญชี
อันนี้ก็จะเป็น ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ หล่อพระนะครับ หลวงพ่อพัด หลวงพ่อเงิน หน้าตักยี่สิบเก้านิ้วนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดธันวา เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ
ก็ถ่ายภาพนิ่งไปด้วยสิ กดกดตรงนี้ได้ไง
แล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่าย
กดตรงเนี้ยตอนถ่าย
อันนี้ก็จะเป็นต้นบุญสิบสอง อ๋อ พระป่านะครับ พระป่า <laughs> ทำไมเขาจุดเตาเลยอ่ะ เขาจะรอ อ๋อ รอ
โอ้ยไม่เคยหลอกพาหรือไง
เดี๋ยวพาไปดูที่ท่าน้ำนะครับ อันนี้บริเวณ สวดมนต์ข้ามปีนะครับ ตรงนี้หน้าพระอุโบสถนะครับ วัดท่าหลวง เดี๋ยวไปดู ท่าน้ำกันนะครับ น้ำจะลดนะครับ บริเวณท่าน้ำนะครับ ข้างวัดนะครับ น้ำจะลดนะครับ ช่วงนี้